ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลเนื้อหาสาระที่น่าสนใจโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอนก็จะมาขอพูดถึงเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม supersport bike ที่หากเพื่อนๆคนไหนได้ลองติดตามข้อมูลของพวกมันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็จะพบว่ารถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มนี้เนี่ยต่างค่อยๆทยอยล้มหายตายจากกันไปมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันครับว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น และในอนาคตรถมอเตอร์ไซค์กลุ่ม supersport bike ที่ว่านี้จะล้มหายตายจากตลาดโลกไปทั้งหมดเลยหรือไม่ก่อนอื่นเลยครับเราก็คงต้องขอเท้าความไปถึงกติกาการแข่งขันในศึก WSBK รุ่น WSS หรือ Super Sport World Championship ที่ถูกคุมกติกาโดยทาง FIM เอาไว้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถใช้ลงแข่งในรุ่นนี้ได้จะต้องมีความจุไม่เกินตามที่กำหนด โดยในฝั่งของ Super Sport Bike ที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงก็จะอนุญาตให้มีความจุเครื่องยนต์ได้ไม่เกิน 600cc 3 สูบเรียงไม่เกิน 675cc และ 2 สูบเรียงหรือ 2 สูบ V ก็ห้ามเกิน 750cc ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์ไม่เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปรียบเสมือนกับการตีกรอบว่ารถ supersport bike ควรจะมีเครื่องยนต์ความจุเท่าไหร่ไปในตัว ดังนั้นแม้ในการแข่งขันมันอาจจะดูแฟร์ดูเท่าเทียมทว่ามันกลับสวนทางกับทิศทางการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆในปัจจุบันที่ต้องขยายความจุเครื่องยนต์มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้มันยังคงแรงเท่าเดิมหรือแรงมากกว่าเดิม โดยที่ยังสามารถผ่านมาตรฐานไอเสียอันสุดเข้มงวดได้อยู่ เพราะถ้าหากจะปรับปรุงเครื่องยนต์ลูกเดิมความจุเท่าเดิมให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับใหม่จริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำให้พละกำลังสูงสุดตกลง ยกตัวอย่างเช่น Yamaha YZF R6 โฉมล่าสุดที่แรงม้าหายไปจาก YZF R6 โฉมก่อนหน้าของมันประมาณ 1-2 แรงม้า ซึ่งแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่แต่มันก็ขัดใจลูกค้าที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์แนว supersport bike ซึ่งสนใจในเรื่องของตัวเลขสมรรถนะเครื่องยนต์เป็นหลักแน่นอน ดังนั้นในฝั่งของผู้ผลิตจึงมองว่าการพัฒนา supersport bike ที่ยังคงมีความจุเครื่องยนต์เท่าเดิม อาจจะไม่คุ้มสำหรับการทำตลาดอีกต่อไปแล้ว เพราะทำออกมาเครื่องยนต์ก็แรงน้อยลงลูกค้าก็ไม่ซื้ออีก ดังนั้นเราจึงจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม supersport bike หลายคันมากที่ไม่สามารถนำไปวางจำหน่ายในทวีปยุโรปได้ เพราะทางค่ายไม่ได้มีการอัปเดตเครื่องยนต์ของมันให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 อีกต่อไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น Yamaha YZF R6 ที่เพิ่งมีการประกาศยุติการทำตลาดในทวีปดังกล่าวไปเมื่อปลายปีก่อน ส่วน CBR 600 RR ที่เพิ่งมีการเปิดตัวในประเทศไทยในฐานะโมเดลปี 2021 เอาจริงๆแล้วก็ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์ของมันเนี่ยจะผ่านแค่เพียงมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 4 หรือยูโร 3 เท่านั้น ไหนจะ Triumph Daytona 675R Suzuki GSX-R 600 รวมถึง MV Agusta F3 675 ที่ต่างก็ถูกยุติการทำตลาดไปตั้งแต่เมื่อประมาณ 3-5 ปีที่แล้วอีก เพราะว่าพวกมันต่างก็ไม่ได้รับการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียตั้งแต่ระดับยูโร 4 แล้วด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในตอนนี้รถ supersport bike ที่ยังสามารถทำตลาดในทวีปยุโรปได้ ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นโมเดลที่ถูกปรับขนาดเครื่องยนต์หนีตายกันแล้วทั้งสิ้น ไล่ตั้งแต่ Kawasaki ZX6R ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 636 cc ก่อนใครเพื่อน ตามด้วย MV Agusta F3 800 ที่ทำตลาดเหนือขึ้นมาจาก F3 675 อยู่แล้ว ซึ่งกรณีนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันกับ Suzuki GSX-R 750 เช่นกัน ส่วน Super Sport Bike จาก Ducati ก็หนีตายไปไกลจนถึง Panigale V2 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V-Twin ความจุเฉียด 1,000 cc เข้าไปแล้ว และอาจจะจริงอยู่ว่ารถมอเตอร์ไซค์กลุ่มหลังที่เรากล่าวมาเนี่ยอาจจะยังสามารถทำตลาดต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่สามารถนำไปใช้แข่งขันในกติการะดับโลกได้เช่นกัน ดังนั้นจึงสรุปได้เลยว่าถ้าหากผู้ผลิตยังตัดสินใจที่จะพัฒนาหรือว่าวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์คลาส 600cc หรือซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นอื่นตามกติกาการแข่งขันของ Supersport World Championship กันอยู่ พวกเขาก็จะต้องขายมันไม่ได้ในเร็วๆนี้แน่นอน เพราะว่าในอนาคตแต่ละประเทศก็จะบังคับใช้มาตรฐานมลพิษที่เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ จนรถมอเตอร์ไซค์เหล่านี้ไม่สามารถทำตลาดได้อีกต่อไปแล้วนั่นเอง อย่างไรก็ดีครับ ใช่ว่าทาง FIM จะมองไม่เห็นปัญหานี้ไปเลยเสียทีเดียว เพราะว่าล่าสุดครับ พวกเขากำลังเตรียมแผนที่จะปรับกติกาการแข่งขันในศึก BSB หรือว่า British Superbike ใหม่ เพื่อให้รถ Super Sport Bike ในปัจจุบันที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์มากกว่าความจุในกติกาเดิม สามารถลงแข่งขันในรายการดังกล่าวได้ ยกตัวอย่างเช่นทาง Triumph ที่มีการประกาศออกมาอย่างแน่นอนแล้วนะครับ ว่าพวกเขาจะต้องส่ง Super Sport Bike พิกัด 765cc ซึ่งคาดว่าจะเป็น Daytona 765 รุ่นใหม่ ลงแข่งในรายการนี้แน่นอน นอกจากนี้ในฝั่ง Ducati เองก็ยังมีข่าวลือออกมาเช่นกันนะครับ ว่าพวกเขากำลังเร่งพัฒนาตัวแข่ง Panigale V2 เพื่อใช้ในการแข่งขัน BSB 2021 สู้กับ Triumph เช่นกัน ซึ่งถ้าหากผลตอบรับออกมาดี ตัวรถสามารถแข่งกันโดยไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบในเชิงสมรรถนะมากเกินไป ทาง FIM ก็พร้อมที่จะปรับกติกานี้ไปใช้ในการแข่งขัน Super Sport Bike World Championship ในศึก WSBK ในปี 2022 ด้วย และในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะเท่ากับว่ากรอบกติกาดั้งเดิม ที่บังคับให้รถ Super Sport Bike ต้องมีความจุเท่านั้นเท่านี้ก็จะหายไป ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์เจ้าต่างๆ ก็จะสามารถพัฒนารถ Super Sport Bike ที่มีความจุมากขึ้นมาแข่งขันในรายการนี้ได้ คาวาซากิก็จะสามารถส่ง ZX6R ที่มีความจุเต็ม 636cc ลงแข่งได้ ทั้ง Honda และ Yamaha ก็อาจจะพัฒนา CBR 600 RR หรือ YZF-R6 ที่ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงรอบจัดความจุมากกว่าเดิม ออกมาวางขายด้วยเช่นกัน เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาจะตัดใจเอา CBR 650R หรือไม่ก็ MT-09 ร่าง Super Sport Bike มาลงแข่งแทนแล้วก็นะครับ เพราะฉะนั้นจากทั้งหมดที่ผมกล่าวมาจึงขอสรุปว่ารถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่ม Super Sport Bike จะยังไม่ถึงวาระสุดท้ายในเร็วๆนี้แน่นอน ถ้าหากกติกาที่ทาง FIM กำลังจะปรับใช้ในศึก BSB 2021 นี้ถูกออกแบบมาดีมากพอ ผู้ผลิตเจ้าต่างๆ ก็ย่อมกล้าที่จะพัฒนา supersport bike เครื่องยนต์ใหญ่กว่าเดิม แรงกว่าเดิม และผ่านมาตรฐานไอเสียที่สูงกว่าเดิม มาร่วมแข่งขันในศึก WSS ด้วยแน่นอน แต่ทั้งนี้เราก็คงต้องขอย้ำเพื่อนๆอีกครั้งนะครับว่าทั้งหมดที่เรากล่าวไป ยังคงเป็นเพียงบทวิเคราะห์ที่เกิดขึ้นจากข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเท่านั้น มันอาจจะเกิดการพลิกโผหรือว่าพลิกผันอะไรอีกในอนาคตก็ได้ ซึ่งหากเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรคิดเหมือนกันหรือคิดต่างกันออกไป ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับเผื่อเพื่อนๆจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจมาช่วยกันวิเคราะห์อีกก็ได้ แต่ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival คงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในครั้งต่อๆไป และในตอนนี้กระผมก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ